Innova ราคาเริ่มต้น 499,000 บาทนะคะ ได้เป็นปีใหม่ที่สำคัญเลยคือสวยมากๆ เดินรถไปกับเฟิร์นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่รถมือสอง ทีอาร์คาร์กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาดู TOYOTA INNOVA นะคะ รถ7ที่นั่งนะ ที่ทรงสวยมากที่สำคัญดูสิโอ้โหฟังก์ชันก็เยอะนะคะ ดีไซน์ก็ดีมากๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูที่คันแรกเลยนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าราคาเริ่มต้นของเรานะคะ อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ของเราจะมีตั้งแต่ปี 19 ขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าปีใหม่ๆทั้งนั้นนะ จนถึงปี 22 เลยนะคะ มาที่คันแรกเลยสีดำคันนี้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าดูดีมากๆนะ คันนี้ได้เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีไซน์ดีมากนะ เพราะว่าด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบว่าไฟของเขาจะแบบตัดด้วยโครเมียมนะคะ ไฟ LED นะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากๆ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ ถึง 2 จุดนะ แล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยก็มาเต็ม เพราะว่าเซ็นเซอร์ทั้ง 2 จุดด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้อของเขานะคะได้เป็นล้อแม็กซี่ two-tone แบบนี้เลยนะคะยางยี่ห้อ Dunlop นะคะ แล้วก็ขับได้ยาวๆนะ อย่างที่เห็นเลยว่าดอกยางของเขาก็ยังแน่น ๆนะคะ smart keyless ด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตรงกลางก็คือมีหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แอร์ออโต้นะโหมดการขับขี่ของเขาก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ถือว่าทำดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ ขับขี่ได้หลายรูปแบบด้วยนะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือฟังก์ชันเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 120,000นะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลย พื้นที่ตรงกลางก็กว้างนะนั่งได้นั่งสบายมากๆ เนี่ยพื้นที่เขาคือเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางมีที่วางแขนวางแก้วได้ด้วยนะคะแอร์นะคะแยกเลยนะ แล้วก็สามารถปรับได้จากด้านหลังด้วยนะคะ ถือว่าทำออกมาได้แบบว่าคุ้มค่านะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งคันหนึ่งเลยที่รู้สึกว่ายิ่งมองกี่ทีก็ยิ่งสวยนะคะ ดีไซน์ด้านท้ายของเขาก็คือเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์มีแบบว่าด้านบนเนาะที่เป็นแบบว่าสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคลิปฉลามก็มีมาให้เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดครบถ้วนนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ บอกเลยคุ้มมากเพราะว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ ได้คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ มาที่คันต่อไปดีกว่า คันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเขาจะเป็นคนละหน้ากันนะคะ ดีไซน์ดีเหมือนกัน นี่กระจังหน้าคือทำออกมาได้สวยนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบถ้วนนะคะ การใช้งานคือขับดีขับสบายนะคะ ขับสนุกด้วยนะ ถือว่าเป็นคันหนึ่งเลยที่แบบว่า ยิ่งทำยิ่งสวย ดูสิ ดีไซน์ทุกอย่างคือดีมากๆนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ คุมโทนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชันเขาให้มาเยอะเนาะนี่ด้านบนมี cool box มาให้ด้วยนะคะ สภาพเบาะคือแบบว่าเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สักจุดเลยนะคะ ฟังก์ชันก็คือครบถ้วนนะคะพวงมาลัย multifunction นะ ด้านในคันนี้เขาก็จะเป็นเบาะติดกันแบบนี้เลยนะคะ สวย ambient light ของเขาก็มีนะคะ สามารถปรับสีได้ด้วยนะคะ นี่ สวยสวยถือว่าทำออกมาได้คุ้มมากๆนะคะ ครบเลย ด้านหลังด้านท้ายนะคะ ก็มีใบปัดน้ำฝนให้นะคะ ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะคะ ทุกจุดที่แบบว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะก็คือได้มาครบถ้วนเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 102,000 เท่านั้นนะคะ มาที่คันต่อไปดีกว่า คันนี้จะแบบว่าเป็นคนละรุ่นกันละ อันนั้นสองคันนั้นจะเป็นรุ่น G ใช่ไหมคะ ส่วนคันนี้จะเป็นรุ่น V ค่ะ รุ่น V คันนี้ก็คือเท่เหมือนกัน คันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะ ความจริงของเรามีหลายสีมากๆนะคะ สีเงินก็มีให้เลือกด้วยเช่นกันนะคะ นี่ด้านหน้าครบถ้วนเลย ไฟตัดหมอกเนาะ แล้วก็คันนี้หูกระจกของเขาจะได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี smart keyless ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในคันนี้คือได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เรียบร้อยแล้วด้วย เวลาปรับก็จะปรับง่าย ๆนะคะ ดีไซน์ถือว่าดูดีมากนะ นี่ ปุ่ม push start ครบถ้วนนะคะ ฟังก์ชันคือครบจบอยู่แล้ว แล้วเขาตัดลายตรงกลางด้วยลายไม้นะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากๆนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ เบาะตรงกลางของเขาจะเป็นเบาะแยกซ้ายขวานะคะ ก็คือเขาจะทำคล้ายๆ กัปตัน seat นะคะ ก็คือแยกกันเลยคนด้านในก็คือเข้าง่ายนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ ถือว่าดูดีเลยแล้วก็เป็นหน้าต่างออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ นี่ดีไซน์ด้านหลังคือคล้ายๆกันเลย กล้องด้านหลังก็มีมาให้นะคะ ถือว่าครบถ้วนมากๆนะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ ได้เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นรุ่น V นะคะ ถือว่าคุ้มมาก มาที่คันต่อไปเป็นรุ่น V เช่นกันค่ะ คือสต็อก Innova ของเรามีอยู่ประมาณ 30 กว่าคันนะคะแต่ว่าต้องรีบนะ เพราะว่าเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันนะคะ นี่คันนี้คือพิเศษมาก ด้านหน้าเนาะตาไฟเอยอะไรสวยแล้วคือไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ แล้วก็2ตำแหน่งเนาะแล้วก็กล้องมองนะคะ 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 2 จุดนะคะ ดีไซน์ดีดีไซน์ดีนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า ด้านในคันนี้นะคะ ก็คือได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี ambient light เนาะแล้วก็สีเบาะก็เป็นสีดำนะคะ คุมโทนออกมาได้ลงตัวมากๆแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างอะ่ะ คือดูดีนะคะ สมัยใหม่มากๆนะ ข้างในก็คือเป็น captain seat นะคะ เบาะแยกซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะ แล้วจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยคือดีมากนะ คือเขาเป็นถาดรองใช่ไหมคะ เขาจะจุน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัมเลยนะคะ จะวาง iPad วางโน้ตบุ๊กหรือว่าทานอาหารเนาะก็คือสามารถได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่เห็นเลยว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 จุดมีมาให้เรียบร้อยดีไซน์ดีนะคะ กล้องมองหลังก็มีมาให้เช่นกันค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทนะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ คืออย่างที่เห็นเลยว่า Innova ของเราจะมีหลายรุ่นมากๆนะคะ ตั้งแต่รุ่น G รุ่น V นะคะ ปี 19 ถึงปี 22 เลยนะคะ หรือว่าใครกำลังมองหาแบบคริสตาพรีเมียมนะคะ เราก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะว่า 7 ที่นั่งของเรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ นอกจาก Innova นะคะยังมีรุ่นอื่นให้อีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner m i X Terra นะคะ Pajero หรือรุ่นอื่นๆนะคะ มีให้เลือกหลายคันมากๆนะคะ ก็ของเรานะคะรถมือ2 ทีอาร์คาร์อยู่ด้วยกัน 2 สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอย 73 และสาขาที่ 2 นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 46 48 ค่ะ เปิดทุกวันทำการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ